สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า Coach รุ่น Mini Leather Mini Abby Duffle Black ตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่มาพร้อมสายสองสายนะคะ สามารถถอดสายได้ มีสายยาวหนึ่งสาย แล้วก็สายถือหรือสะพายไหล่หนึ่งสาย ตัวนี้จะเป็นหนังสีดำ หนังวัวนิ่ม ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง และก้นกระเป๋า ตรงนี้ป้ายแท็ก ป้ายแท็กหนัง ป้ายแท็กหนัง ข้างก็จะมีหมุด ขนาดกระเป๋าประมาณกว้างประมาณสิบนิ้ว สูงประมาณสิบนิ้ว ส่วนน้ำหนักชั่งแล้วอยู่ประมาณห้าร้อยกรัม น้ำหนักเบานะคะรุ่นนี้ เรามาดูตัวข้างในกระเป๋า ข้างในกระเป๋าจะเป็นช่องโล่งแบบนี้หนึ่งช่อง แล้วก็มีช่องด้านข้างหนึ่งช่อง ตรงนี้จะมีป้ายหนัง ตัวนี้จะเป็นของแท้นะคะ Pre-order จากอเมริกามา ราคาที่ Pre มาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท แต่ราคาป้าย ยู เอส ก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ ตามนี้เลย ตัวสายสะพายสามารถปรับระดับได้ มีเจ็ดรูปรับระดับได้ ส่วนตัวสายถือ หรือสะพายไหล่ปรับไม่ได้นะคะ สามารถถอดสายได้ทั้งสองสายเลย เอาไปใช้กับรุ่นอื่นได้ สะพายไหล่ ถือ จะเป็น cross body cross body ก็จะอยู่ประมาณนี้ ปรับได้เยอะค่ะ ตัวนี้ก็ใส่ของได้จุนะคะ ให้ดู ใส่ของได้จุเลยทีเดียว แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย cross body ก็จะอยู่ประมาณนี้